สวัสดีครับพี่น้องผมพบกับดาบทุยเที่ยวหากินอีกนี่มือหนึ่งครับอีกมือหนึ่งสำหรับมือนี้อีกที่นี่นะครับสิพาไปหา ปูหินหรือปูขนนะครับ เออซึ่ง ปูชนิดนี้สิอาศัยอยู่น้ำน้ำไหลนะครับอยู่น้ำเอ่อหลืบหิน เอาโค้งไก่ล่อนะครับเขาสิใส่ไม้เสียบโค้งไก่ ล่อให้มันมาล่อให้มันมานะครับแล้วก็เอาไปประกอบอาหารนะครับ ซึ่งตอนนี้ อยู่ข้างหลังผมนี่มีเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ผานกเข้าอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ คาดว่าน่าจะมีปูหินนะครับ ที่เขากำลังนำหาอยู่นะครับตอนตอนนี้ พร้อมแล้วครับพี่น้องพร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปพร้อมกันเลยครับ เชิญ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่น้องเห็นไหมครับ กำลังกินอยู่ มันหลงกลมันมากินเหยื่อเราแล้วมากินเหยื่อเราแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจะค่อยๆย่องย่องไปประคบมันจะได้ไหม นะครับ ว้าว สุดตัว เย็นสบาย เย็นสบาย เออ นี่อะไร นี่นะ ใส่ไปแล้ว อันนี้ ข่าปลา ข่าปลาหรือข่าโคมรสชาติดีนะอร่อยหวาน อมเปรี้ยวกินได้กินได้กินได้เวลาเดินป่านะ เวลาเดินป่าไม่มีอาหารกินเจอ สามารถกินกินได้พอประทังหิวได้ อร่อย เรียกว่าข่าป่าหรือข่าโคม กินแล้วกินบ้าง เอาอาก่อน ไป กัน ด้านหลังปากเดี๋ยว โอเค ไม่ได้
เดี๋ยวถามด้วยในลูกในมอมอนะมิ้น
กัดไหมเลย
สวยที่สุดในสีเด็ลูก
แต่บ่มีเกิบจะได้วางนี่แหละ เนี่ยเนี่ยในทางซี
ไม่ได้เก๋เกิดใหม่แล้วก็ตายใหม่
แกะกระดอง นี่จะผัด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 วันนี้เมนูผัด ต้องไว้จากโตไปอย่างวะเอาไว้จาก กีจับ ฮะได้ผัดหมดแล้วแหละหมดแล้วแหละ นี่อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นปูภูเขาหรือว่าปูหิน ครับ ปูภูเขา เป็นปูหินปูขนกระเอิ้นบางพื้นที่เอิ้นว่าปูขนบางพื้นที่เอิ้นว่าปูภูเขาบางพื้นที่เอิ้นว่าปูหินวันนี้จะทำผัดเผ็ด ผัดผงกะหรี่ปูหิน โอเค อ่ะไปกันครับ เสร็จแล้วมาดูหน้าตากันครับไอ้นี่ผัด ผงกะหรี่ปูหินหรือปูขนครับ ปูขนภูกระดึงผานกเขาครับ อาหารมื้อนี้ครับเป็นอาหารเที่ยงมื้อนี้นะครับผมเมนูปูพิเศษพิเศษ จะกินให้สมอยากก่อนพี่น้อง <laughs>